เออเบื่อ
ทำไมเดี๋ยวนี้มนุษย์โลกเขาไม่เรียกใช้เราเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวฉันขอเวลาแป๊บนึงออกไปสำรวจก่อนนะ ฉันพบแล้ว นี่ไงสาเหตุที่ทำให้พวกมนุษย์อะเขามีความสุข เขาก็เลยไม่เรียกใช้พวกเราเลยล่ะเธอ
โอ้
งั้นพวกเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว พวกเราพร้อม พลังแห่งจันทรา
พลังแห่งมา
เมอร์คิวรี
พลังแห่งพลูโต
จงสำแดงฤทธาณบัดนี้ พวกเรา Venus Butterfly Effect
You drive me crazy น่ารักจัง baby ร้องเพลงบอกรัก เอารักเธอนะ baby
เฮ้ยหยุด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  พลังดีๆแบบนี้ได้มาจากไหนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่พลูโตว่ามันร้อนแรงเหลือเกิน
ก็ได้มาจากอัลบั้ม The First ของ Venus Butterfly
ใช่ใช่ใช่ฉันก็ได้ยินมาเหมือนกันน่ะ ตอนที่ฉันน่ะไปช่วยมนุษย์ลากซุงอ่ะ เขาก็บอกว่าอัลบั้มเนี้ยทำมาตั้ง 8 ปีแน่
แหมแหมแหมอัลบั้มเนี้ยนะเขาก็มีแนวเพลง power pop ผสมทั้งพังทั้งร็อกแหมเปรี้ยวสะใจเลยล่ะ
เปรี้ยวแค่นี้ยังไม่พอหรอก เพราะว่า Venus Butterfly ยังมีเพลงต้อนรับเดือนร้อนอย่าง Summertime เพลงนี้นะ มันสุดๆ เปรี้ยวสุดๆ เหมาะสำหรับเทศกาลของมนุษย์อย่างสงกรานต์มาก
ยังไม่หมดแค่นี้นะ ยังมีเพลงช้าๆซึ้งๆเพราะมากๆเลย ชื่อเพลงเก็บด้วยล่ะ
ๆแหมวง Venus Butterfly เนี่ยเขาเจ๋งจริงๆเลยนะโคโคโคเค
เย้
งั้นพวกเรา Venus Butterfly Effect พร้อมที่จะไปให้ความบันเทิงแก่ชาวโลกแล้ว ไป
You drive me crazy น่ารักจัง baby ร้องเพลงบอกรัก เอารักเธอนะ baby.